ครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนะครับ ช่องเก่าผมกับช่องเรื่องเสนาเหินครับ
มันเลยอำเภอเขาได้ไปเอาอำเภอผู้อื่นไปใส่
ผมก็มา เปิดช่องใหม่นะครับแต่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับผมมาที่วัดบ้าน
คนน้ำมันได้ นี่มันมันธรรมดาเด้
นานางวาน
มันบอกอำเภอตีหัว
ครับ ตำบลม่วงใหญ่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เกิดนอกมันคนห้าเฮียนอยู่
มา ซ่อมแซมบูรณะศาลาการประเรียนแซมหลังคาที่ลายหลังคาครับ
มันจะเก่งดีนะพวก
ครับ แล้วก็ช่วงนี้ทีมงานของผมนะครับเนาะทีมงานช่างศิลปะ
บอกไปกัน
อ่าช่างแกะสลักกับแมนช่างปูนปั้นกับวัตถุน้ำกันเลยครับนี่แหละครับทีมงานเก่าของผมรวมทีมงานมากี่สิบกว่าปีแล้วครับรุ่นพี่รุ่นน้องอ่านร้านเขามาเรียนมาทำทำมาน้ำพร้อมแล้วครับ ทางมืออาชีพนั่นแหละครับ
มีรถ
ตอนนี้กำลังแกะแม่พิมพ์อยู่ครับท่านผู้ชมครับ
มีรถสี่ประตูปัจจุบันนะพวก
นะครับแม่พิมพ์ใบลากา หนังสาวันหันไปเบิ่งดูสางวันน้องเพิ่นท่านผู้ชมเบิ่งดูอันนั้นเบิ่งแกะแล้วนอนๆลงเบิ่งแค่เบิ่งดู แค่เข้ากล่องนี่เบิ่ง เออนี่แหละครับท่านผู้ชมมาใกล้ๆครับเด้อนี่แหละครับ เป็นแม่พิมพ์ครับ ที่แรกกับแม่พิมพ์ผมได้ทายท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นดินน้ำมันครับแต่ก่อนครับ ดินน้ำมันหลอกดินน้ำมันออกมาแกะ มาแกะไอ้ทำความสะอาดพร้อมที่จะรอเทรอครับ
อนาคตเรียบร้อย
ผมมาเป็นลายนะครับมีขั้นตอนกัน แกะสลักลายนะครับเนาะที่ลายใบลากาช่อฟ้าใบลากาครับ
ตีลายแล้ว
ครับเทียมทีมงานพวกผมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ จากนี้ไป
เออแต่ว่าตัวไปลง
ผมจะถ่ายไอ้คลิปต่อไปถ่ายท่านผู้ชมได้เบิ่งการที่การรอเทจังใดจังใดจากติดตามรับชมต่อไปนะครับเนาะครับ
น้ำมองน้ำมัน
ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสวัสดีหลายๆนะครับเด้ออาสวัสดีครับผิดพลาดขออภัยหลายครับสวัสดีครับ
ตัวท่าอันนี้ครับ